ครับผมสวัสดีครับนะครับอยู่กับผมครับพรานมอสริมมูลครับผม วันนี้ก็มาหาผึ้งครับโอ้ยวันนี้ลมอย่างแรงครับผมพี่น้อง ลมอย่างแรงเลยครับ อยู่ กลางโนนป่ามันเลยครับผม ขับรถหามาเรื่อยๆครับผมเห็นมันกินดอกยูคาอยู่ทางนู้นครับ ก็เลยไม่ได้ตามตัวแล้วครับผม ก็ยืนยืนดูหาดูตามต้นโดดๆตามสวนมันครับผมขับรถ เขามาดู ผมมาเจออยู่รังหนึ่งครับผม อยู่ต้นอ่ามะม่วงป่าครับผมสูงเลือบ รอยต้นรักเขาเลยครับผม ต้นใหญ่ครับมะม่วงป่า สูงเรื่องครับผม ผึ้งก็รังไม่ใหญ่แต่ไรครับผม ก็ทำไงได้ครับมาหาอยู่หากินครับผม น้อยๆน่าจะพอได้น้ำได้ลังแล้วครับผม นู่นครับผึ้ง โอ้ นะครับ น่า รังนุ่นงามครับ ออก มาแต่งานตีละนาดครับผม ก็ลองมาหาดูผึ้งเลยครับผม เพื่อจิตได้พอ ขากับเขาคำนะครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปรับชมกันข้างบนครับผมเดี๋ยวตีทอยสักสิบตัวครับผม แล้วก็ไปรับชมข้างบนต่อครับผม โอเคไปดูกันครับผม ครับผม ขึ้นมากันแล้วครับผม รังขาวๆครับผม แต่ก็ลมแรงครับผม ขอตั้งกล้องแล้วก็ตัดเลยครับผมอยู่นานไม่ได้ครับผม ลมแรงครับเสียวโอเคครับ โอเคครับพี่น้อง นอนไม่ได้ครับผม น้ำไม่มีเลย ไม่รัง หน่อยนึงน้ำ มันจะนัดอะไรนะครับพี่น้อง ปึ๊บ รังขาวๆครับ เจ็บแผลพอดี ปึ๊บ ยังว่าครับผม ลมแรงครับ ไม่ค่อยอยากอยู่นานครับลมแรง โอ้ดูน้ำ มีจะคำหนึ่งเลยครับ โอเคพี่น้อง ก็ เดี๋ยวไปหารังใหม่กันครับผม คอนไว้ก่อน โอเคครับลงต้นกันครับผม ก็ ไปหาดูรังใหม่ครับผมว่าจะเจอไหมจะมีอะไรไหมครับผม ยังต้องรอรุ่นต่อไปครับผม โอเคครับพี่น้องไปครับ ครับผม โอ้ มาเจอจนค่ำครับผม อู้เพิ่งอยู่ รังนี่ผมตามสองวันแล้วครับผมตามไม่เห็นนะครับ ก็เลยวันนี้มาเห็นแล้วอยู่บนหัวนี่ ไหนล่ะต้นอะไร นู่นครับ อยู่บน โอ้นับบน โอ้ มืดแต่ซ้ำ เดินตามหากันเกือบตาย ครับผมพึ่งอยู่นี่ ขอให้รังเต็มนะครับผม เดี๋ยวไปหาของทำครบกันครับผมแล้วก็ขึ้นไปลุยข้างบนเลยครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงเกาไม้อ่อนแกะไปลุ้นกันครับพี่น้อง ไป ผม ขึ้นมาถึงรังแล้วครับผม เอากิ่งตายครับผม นี่ครับพึ่ง สวยเลยครับ น้ำถอดครับผม รังก็รออยู่แถวสองเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวหามุมตั้งกล้องครับผม โอเคพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง โอ้ตัดยากๆครับ โอ้โห ครับผม หัวหน้ามีนิดเดียว ถอดหมดเลยครับอาทิตย์นี้ โอ้ โอเค ลงต้นกันครับพี่น้องไปครับ ครับผมลงต้นเรียบร้อยครับผม วันนี้ฝนมาครับ โอ้ยดีไม่เปียก ดูมืดตึบมาเลยฝน ครับผม ฝนมืดตึบมาเลย โอ้ จะได้กินอึ่งหรือว่าพี่น้องเอ้ย นี่ครับผลงาน ครับรังขาวๆอยู่ข้างใต้ก็รังหนึ่ง ครับผมได้สองรัง ครับผมสุดท้ายนี้ก็ ฝากพี่น้องครับผมไปให้กำลังใจกันครับผมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดแชร์กันครับผมนะครับก็ช่องของผมครับพรานมอสริมมูลครับผมนะฝากไว้ด้วยครับผม ก็ ออกหาเวลาว่างครับผมนะถ้ามีงานดนตรีผมก็ไปงานดนตรีครับผมนะแต่ช่วงนี้ก็ว่างบ้างครับก็ไปออกหาผึ้งนะครับ ก็ได้ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับก็อย่าลืมนะครับไปกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพานครับผม โอเคครับลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ